เอาคาโยขาดสามนะคาโยขาดสามนะ
คาโยไปด้วยอเล็กดึงอเล็กมาด้วยดิก๊อฟ
เฮ้ย นี่เขาดึงมาแล้วเนี่ย
อะไรไม่รู้
ไหนอะ เอ้ยกูตกแม่
อย่าให้ก๊อฟดึง
พี่เล็กเอาใช่ไหม
เอา
2.5
โอเคเอามีกี่อันอะ
ไม่รู้เนี่ย
อันเดียวเดี๋ยวรอ
เฮ้ยสวนสัตว์
ไปคาโยเหรอ
เฮ้ย Palworld เหมือนผมอยู่ใน Palworld เลย
Palworld คืออะไรอะ
เกมที่ผมเล่นกับพวกพี่ก๊อฟไหม ใช่
คือ
เฮ้ยคืออะไรอะเกาะลอยฟ้าเปล่าวะหรือว่าเกาะ
ลอยฟ้าเหรอ
เกาะอะไรอะ
เกาะกิจกรรมเหรอ
คืออะไรวะ
นี่ไงมีทางเดินเข้าไป
เกาะฟาร์มหรือเกาะอะไรอะเอ้ยมันคืออะไรอะ เฮ้ยเท่ว่ะ ผมว่ามันต้องเป็นอะไรสักอย่างแน่ว่ะ
สวยเนี่ยเอาเวลาที่มาหาเกาะ
ผมว่านะ
ของง่ายๆหน่อย
ทำเลตรงเนี้ยควรที่แบบจัดกิจกรรมแบบอื่นๆเนาะพวกแบบเวทีร้องเพลงหรือว่างานอะไรอย่างเงี้ยจัดแม่งไกลๆไหมนะมันจะได้ไม่หน่วงเนาะผมว่า เออ ดึงแม่งขึ้นมาให้หมดทำที่วาร์ปแบบมาไกลอย่างเงี้ย เออผมว่าดีนะ
เกาะลอยฟ้าแหละ
เออเกาะลอยฟ้า
มีแต่ท้องฟ้า คือจะ spoil อะไรอ่ะ
มีลานลงด้วยจะทำอะไรอ่ะคิดจะทำอะไร เอ้ยผมว่าที่เนี่ยแม่งเหมาะกับการจัดงานด้วยดูดิ อย่างเช่นแบบมีเวทีตรงเนี้ย
เออใช่ใช่ใช่ มีพื้นที่ให้ใช้
แล้วคืออะไรวะ เอาเรามาทำไมเนี่ย อันนี้มันคืออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
อย่าบอกนะว่า
มีกิจกรรมแหละ
อะไรสักอย่าง ล่าสัตว์
เนี่ยเอาเวลาหาแมปอะมาปรับยูทอะให้ตีอาวุธง่ายๆหน่อยได้ปะ
เอาเรามาปล่อยป่ะพี่
เออเอาเรามาปล่อยป่ะวะ <laughs> เล็กแล้วถ้าสมมติว่าบนโลกเนี่ยเหลือเราแค่สองคน แต่มันแค่สมมุติเก็บอาวุธไป แค่สมมุตินะ
สมมุติใช่ป่ะ
แค่สมมุติ
อุ้ย อุ้ย เฮีย อุ้ยโคตรสวยอะพี่ดูดิ
คืออะไรอ่ะ
อุ้ยคืออะไรอ่ะ
ไม่จะ spoil แหละ แต่จะเก็บไว้ก่อนไง
อุ้ยเท่ว่ะ
คืออะไรวะ
อย่าบอกนะโซน
ตกปลา
AFK ตก
AFK หรือเปล่า
หรือว่าโซนผ่อนคลายวะพี่
อยู่สูงมากนะ
โซนแบบ
น่าจะประมาณนั้นอ่ะ
สวนจุดกลางอ่ะ
แต่พื้นที่เนี่ยจัดกิจกรรมได้นะให้กดมีห้องให้
เออกิจกรรมอ่ะ
warp อะเนาะ เออ warp มา
โหมันอยู่ไกลมันอยู่ข้างนอกเลยนะ ผมว่าดีนะ
ทำให้เมืองไม่ lag ด้วย
เออ แบบคนอยากแบบ
เวลามีงานอะไรก็มาจัดตรงเนี้ยประมูลได้หมดเลยนะ
มาเหม่อมาอะไรเงี้ย เออจริงนะเอองานประมูลเนี่ยโล่งๆเนี่ยเนาะเวทีอยู่งั้นอะ
อืม
ประมูลตู้
ประมูลได้หมดเลย
ประมูลอะไรเนี่ยเออว่ะ
เออใช่ใช่
แม่งแบบประมูลอยู่บนเขาแล้วเรายืนอยู่ตรงเนี้ยเรามองขึ้นไปอะ พี่ว่าไหม
ใช่ได้อยู่แหละ ประมูลอยู่ตรงนี้แต่มองขึ้นไปบนเขาคืออะไร
เขาจะทำเทศกาลอะไรอ่ะอันนี้มันใกล้อะไรอ่ะหน้าหนาวอ่ะ
หน้าหนาวมันก็ต้องเป็นหิมะดิ snowman ดิอันนี้มันอะไรไม่รู้ พี่ว่าน่าจะ AFK หรือเปล่า AFK ไม่ก
ลองจัด็สักงานไหม
เกาะ
คืออะไรอ่ะ
อะไรอย่างเกาะลอยฟ้าเอ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
เครื่องบินเขาให้เครื่องบินมาลำนึงอะไรครับตัวนึง
เหมือนจะให้กูขี่กลับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> เหมือนจะให้กูขี่กลับ
ฮัลโหลเอาใหม่เอาใหม่สวยและครับ
คือจะ spoil อะไรอ่ะ อุ้ยเท่ว่ะกูขี่ชมเลยเนี่ย
ไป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 ขี่ชมเลย
แล้วเรานักบินเก่าด้วย
เขาจะ spoil แหละขี่ชมเลย
ขี่ไงเว้ย ไม่ได้เอา numpad มาด้วย
อย่างมึงบอกนักบินเก่าไง
ผมไม่ได้เอา numpad มา
เอาน้องแล้วทำไงขี่ได้ปะนี่ ฮัลโหลเชิดหัวขึ้นดิ
พี่ก็อาจจะทำแต่ถ้าเอ๊ะ
เฮ้ย เชิดหัวขึ้นดิ
โหลไม่ไป
กูมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
ไม่ไป
แป๊บนึงนะหนู
สวัสดีครับ
เฮ้ยผม
สวัสดีครับทำไม
สวัสดีครับ
พี่มาอยู่นี่ได้ไง
พี่ตี
พี่เต๋ เนี่ย เอ้ยเอ้าผมขี่ยังไงอะ
ฮะ ไม่แล้วมาอยู่นี่ได้ไง
อ๋อน่าจะโดนดึงมาครับ
อ๋อเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็แต่มันขี่ไงเนี่ย
ดีครับพี่แล้วพี่เป็นไงบ้างครับ
ก็รอฟังข่าวจากไอ้นี่อยู่นี่แหละครับรอฟังข่าวพวกน้องๆกับ
เออ โอ้
KOD นี่แหละครับว่า
ตาย
สรุปอะไรยังไงกัน
โอ้ถ้าข่าวดีอเล็กรู้คุยกับอเล็กเลย
เห็นว่า โอ้เห็นว่าเดือดกันเลยอะไรกันเลยกับพวกปืนพวกอะไรเงี้ย
เฮ้ย
เล็กคุยสิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่หูฟังหลุด เอา เอา เป็นไงบ้างครับพี่ตรงนี้
โอ้ยช่วงนี้เรื่อยๆเลยครับน้องชายเรื่อยๆ
สนุกสนุกครับ
เพิ่งล่าสุดเพิ่ง สกิดทีเอ็กไป
อืม
แต่เห็นน้องมีปัญหา KOD ก่อนมั้งก็เลยว่าน่าจะ2-1ไหมทรงนี้
เอางี้ถ้าเฮียจะเล่นกับ
น่าจะสนุกอยู่
Triple X เฮียเอาก่อนได้เลยครับถ้าเล่นกับผมเดี๋ยวผมพร้อมอ่ะ ผมเล่นให้เต็มแน่นอน
เขาเล่น 200 ใบ100 ล้านอ่ะดิวันนั้นอ่ะนะ
โอ้
โอ้
แต่เดี๋ยวเขากลับมาจากลอยกระทงเดี๋ยวเขาก็มาเล่นกับพวกพี่แล้วทรงเนี้ยไม่นานหรอก
ผมพูดตรงๆนะครับเฮีย ถ้า เล่นกับผมตอนเนี้ยผมไอ้นี่ไง ยังไม่ค่อยนี่กันเท่าไหร่ฟื้นฟูอยู่ครับเฮีย ถ้าเล่นมันไม่เต็มที่แน่นอน
อ๋อเห็นว่า เก็ตเห็นว่าน้องมันมีปัญหากับ KOD เรื่องอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ๋อ ก็คือพี่ตีก็จะบอกว่าถ้ามันมีปัญหามันก็ต้องไอ้นี่ไง
แต่เรื่องปื๊ดเนี่ยไม่กล้าถามไงเพราะว่า เกรงใจปื๊ดอะปื๊ดมีปัญหาอะไรมั้ง เพราะว่า
อืม
ไม่กล้าไปถามอะไรมากเห็น เพื่อนร้อนเลยไม่รู้อะในมุมพี่อะเพื่อนพี่ร้อนอะ get feel ว่าแบบ
อืมเข้าใจพี่
จะให้พี่ไปอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้จริงๆอะ
เข้าใจครับ
คือพี่ก็หัวแก๊งใช่ไหมก็ต้องฟังคนในแก๊งเหมือนที่เองฟังคนในแก๊งเองอะมันก็มีเหตุผลฝั่งใครฝั่งมันอะไรเงี้ย
ใช่ ผมว่า2-1มันจะดูเอียงไปไหมพี่2-2เลยไหม
อ๋อ เดี๋ยวจบกับพวกเองก็น่าจะทีเอก็น่าจะมาหาแล้วแหละเขา
อืม ไม่ก็คือเห็นน้องๆผมบอกว่า
แต่เขาก็มา
วันนั้น มี MKK ยิงแล้วให้เวทเล่นแบบเหมือนแบบประมาณแบบว่าค้ำหลังให้อะไรเงี้ยครับ อย่างนั้นเลยนะที่น้องๆผมบอกนะ
อ๋อ
อเล็กก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นมาแบบ2-2เลยไหมครับ พี่ตี ถ้าแบบก็ให้เกียรติพี่ครับ
อืมใช่ใช่ใช่ คือถ้าคนมองอะพี่มันมองว่าแบบพันธมิตรได้อะ
ไม่ตอนนี้ก็ไม่ชอบขี้หน้าเวทเหมือนกันอะพูดตรงๆเลยไม่รู้ว่าทำไมถึงมองกัน
เอ้าทำไมอ่ะ
มีเหตุผลส่วนตัว มันหลายเรื่องเหมือนกัน ไม่ได้อยากจะเป็นพันธมิตรอะไรกับใครอะ
อืม
แต่ในมุมพี่มันก็มีเหตุผลส่วนตัวไม่ค่อยชอบเหมือนกัน
คือจริงๆผมก็ไม่ได้อยากตีนะพี่เวทอะ
อืม
แต่เขามาด่าน้องผมมาดิ
อ่าอ่า
ด่าแบบด่าหลุดอะผมเลยแบบ ก็ต้องจัดหน่อย
อ๋อ
อืม เกี่ยวกับเรื่อง
เออเออ
ด่าเรื่องเติมอะไรเงี้ยหลุดเงี้ยครับ
ใช่ใช่
อืม มันด่าไม่ได้นะพี่อะเคยด่าอยู่นะแล้วตั้งแต่เปิดใหม่ๆอะ ด่าไม่ได้นะตอนเนี้ย
แต่ผมก็ไม่อะไรพี่ก็ เล่นในเมืองดีกว่าต่อให้เขาจะด่ายังไงก็เอาในเมืองดีกว่า
อืม
งั้นเอางี้แล้วกัน พรุ่งเนี้ยก็ให้ปื๊ดคุยเรื่องของ KOD กับ MK ให้มันจบจบไป แล้วก็แยกย้าย
ได้ครับ
มันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ปื๊ดแล้วกัน
ผมน่า
แต่พี่บอกพี่ไม่ค่อย
จะมีกับเวทพี่น่าจะมีกับเวทก่อนเพราะว่าเหมือนคุยกับเวทไปแล้ว
อ่าใช่ใช่มันจะมีเวทก่อนแต่พี่ตีบอกว่าไม่ชอบที่หน้าเวทนั่นอาจจะเป็นแค่พี่คนเดียวหรือเปล่าเพราะผมเห็นน้องๆพี่ก็แบบแลสนับสนุนดีนะ
ลูน่าเขาเคยอยู่เวทอะ
อืมเป็นอย่างนี้
ส่วนตัวพี่ไม่ค่อยสุงสิงอะไรกับใครอยู่แล้ว
อืมอืม ก็เดี๋ยวลองคุยก็ได้ครับพี่ ว่าเดี๋ยวแต่ไอเสนอ2-2เนี่ยเดี๋ยวผมลองคุยกับพี่ปื๊ดดูก็ได้ครับ
ถ้าอยากเล่นมันๆอ่ะผมเล่นให้ได้เลยพี่ แต่ถ้าแบบ1-1ตอนนี้ผมก็พูดได้เต็มปากว่าอาจจะยัง เล่นไม่เต็มที่ถ้าได้เล่นจริง
เอาคิดอะไรเยอะครับน้องมัน ไหวเท่าไหร่ก็เล่นเท่านั้นแหละ
ยอดครับ พรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ค่อยคุยกันเนาะ
ได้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 อย่าไปคิดมากอย่าไปคิดเยอะ
ไม่แต่
ครับพี่
เราคุยกับเวทขึ้นสภาไปแล้วไม่ใช่เหรอสวนกันไปแล้วด้วยดิ
กับเวทก่อนเลย
ใช่น่าต้องเคลียร์กับเวทก่อน
เนี่ย
เรื่องนี้พี่ไม่รู้เลยอ่ะต้องให้พวกเปิดคุยอ่ะเพราะว่า พี่ไม่อยู่ในเหตุการณ์สักอย่างเลยอะ อยู่ตอนที่ วันนั้นเหมือนโจ๊กไม่อยู่นะอยู่ตอนที่น้องไล่ตีไล่ด่ากันอะ
ครับพี่
กับ KOD อะจำได้แค่นั้นเลยที่เหลือก็ไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาคุยอะไรกัน
โอเคครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเคลียร์กับเวทก่อนพี่น่าจะได้ตีแน่นอน
อืมใช่ใช่ คุยกับลูน่าเลยคุยกับลูน่าคุยกับไอ้เบคอนเลย ก็ ต้องไปคุยกับปื๊ดแหละผมว่านะเรื่องนี้
อืมได้พี่
ผม ไม่รู้เรื่องเลยจริงๆรู้แค่ว่าน้องน้องในแก๊งว่าไงผมก็ว่างั้นแหละตอนเนี้ยนะ
เฮียออกไปเซเว่นบ่อยแล้วครับ
เออ
<laughs>
ก็คนมันโสดอะทำไงอะ
อ๋อ
โอ้โหคนมันโสดไปเซเว่นก็ไปคนเดียว
โอเคครับ
ไม่หิวข้าวไม่มีคนทำให้กิน
โอ้
โอเคก๊อฟ รู้แหละจะ spoil อะไรอะแต่ก๊อฟดึงกลับด้วย ตรงนี้มันคือที่อะไรเนี่ย
เออผมก็โดนดึงมาเนี่ยงงเหมือนกัน
เขาอยาก spoil
ดึงมาแบบไม่บอกไม่กล่าวด้วยนะ
ก็
ดึงไปพาวหน่อยแล้วกันนะถ้า
เหมือนกันพี่
อ๋อนี่ไงนี่
งั้น
เนี่ยพี่รถ
ไงนี่ไงนี่ไงมาครับมาเฮียครับเชิญครับเชิญครับ
อะไรหรอ
โอ้โหเขาดึงเรามาดูเขาส่งเรากลับขี่กลับเอง
เชิญครับเฮียเชิญครับ
อันนี้ที่ไหน
เกาะลอยฟ้าพี่แต่ผมไม่รู้ว่าคืออะไรไง ผมว่าตรงเนี้ยมันเหมาะกับการจัดงานนะหรือว่า
โดมบ้านโดมผู้เล่นใหม่ปะ
มีส่วนพี่ผมก็คิดนั้นนะ
แบบว่าให้ผู้เล่นใหม่มาฟาร์มตรงเนี้ยโดมเป็นโดมเป็นอะไรให้แก๊งใหม่ตามทันปะ เคยเห็นพวกไอบอลพวกไอบ๊อบมันพูดกันอยู่นะไม่รู้ใช่เปล่า หรือว่าแข่งเรือหรืออะไร
แข่งเรือบนเกาะ
เห็นว่าจะมีโดมมาใหม่โดมผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ย
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ที่เขาคุยกันว่าขอโดมอ่ะ
อ๋อ เขาจะบอกนี่เหรอโดมผู้เล่นใหม่เหรอ ทำแบบเหมือนฟาร์มเงิน
เหมือนให้แก๊งใหม่ๆมาแล้วทันอะไรเงี้ย
ผมพอเข้าใจนะผม เคยมาเล่นแบบนี้อยู่ เฮ้ยทำไมมันสูงจังวะ เฮียจะไปไหนครับเดี๋ยวผมไปส่ง
อ๋อไปพาวก็ได้ครับ
เอาได้ครับ
อยู่ไหนอยู่ไหน หนูอยู่ไหน ร้านไหน ร้านตรงใกล้บ้านพี่ โอเคส่งลงมา
เดี๋ยวไปเจอที่บ้าน
ตะเปียกอะตะเปียกอะอยู่ไหนจะเอาข้าวแกงเนี่ย ตามให้หน่อย โอเคโอเค
ฮัลโหล ที่รักทำอะไรอ่ะ เป็นไงคะ เดี๋ยวเขาไปหาที่รักเจอ
เจอกันน้อง
เจอกันครับเฮีย ผมพอเข้าใจนะโดมอ่ะเหมือนไอ้เนี่ย
แจก เยอะกูขิงบ้าง
เหมือนไอ เหมือนผู้เล่นใหม่มันจะมีการ์ดนางฟ้า7 วันแต่การ์ดนั้นอ่ะก็คือแบบให้ฟาร์มอยู่บนเกาะนั้นอย่างเดียวก็คือได้เงินอ่ะก็คือไม่ต้องไปฟาร์มรอบเมืองอ่ะพี่พอเข้าใจปะ คือมันจะมีงานฟาร์มที่ได้เงินอยู่ตรงนั้นให้แล้วอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
พูดง่ายว่า เหมือนถ้าเป็นเหมือนสตาร์น่าจะใช่คือสตาร์ตอนช่วงแรกๆมันจะเป็นโดมแล้วก็ ให้เราอ่ะเอาการ์ดนั้นอันนั้นไปอ่ะก็คือเก็บกล่องคือได้เงินเลยคือวนอยู่งั้นอ่ะเก็บแล้วได้เงินเลย
พี่วันนั้น
ไม่ต้องไปโผล่ไปฟาร์ม
เห็นไอ้บอลบอกว่าดูดสคริปต์มาหลายเมืองเลยอ่ะ ไม่ต้องไปซื้อเอง